เราจะดูเบื้องต้นกันก่อนนะครับ ดูดิ ดูซิรั่วตรงไหน มีไหม อ้าว นี่ไง เจอแล้ว เดี๋ยวเราซูมเข้าไป เห็นไหมครับ สวัสดีครับ วันนี้เรามาเจอกันอีกหนึ่งคลิป หนึ่งงาน หนึ่งเคสนะ กับงานซ่อมรถยนต์นะ คันนี้เป็นรถ Mazda CX ห้า นะ ปี สองพันสิบสาม เครื่องเบนซินนะ มาด้วยอาการแอร์ไม่เย็นนะครับผม แอร์ไม่เย็น น้ำยาไม่มีนะ จับเกจวัดน้ำยาแล้วน้ำยาไม่มีนะ เราจะทำการเช็คเบื้องต้นนะว่าเป็นที่อะไรครับผม ไปดูในคลิปเลยครับ นะคันนี้เราจะทำการใช้แรงดันอัดเข้าไปนะ ที่ประมาณ สามร้อย ปอนด์นะ แล้วเช็ครั่วในระบบแอร์ว่าจุดไหนรั่วนะ เบื้องต้นนะครับผม อืม เราอัดไว้ที่ สามร้อย นะฮะ อ่า รู้สึกว่าเข็มค่อยๆตกนะฮะ เข็มค่อยๆตกลงนะครับ เนี่ย ทีนี้เราจะใช้ฟองน้ำกับแฟบนะ เช็คตามข้อต่อต่างๆนะ เบื้องต้นเลย หนึ่งนะ ข้อต่อเข้าตู้นะครับผม ข้อต่อเข้าตู้ อยู่ตรงนี้นะ เดี๋ยวเราจะเอาฟองน้ำเช็ครั่วดูนะครับ เราใส่ฟองน้ำเข้าไปนะ เขาเรียกเช็ครั่วแบบแมนนวลนะ ตรงนี้ไม่มีจุดรั่วนะครับ จุดที่สองเป็นข้อต่อเข้าแผงคอยล์ร้อน คอนเดนเซอร์ด้านหน้านะฮะ ฟองน้ำหยอดเข้าไปดู มองด้วยจากสายตานะ ไม่มีรอยรั่วนะครับ จุดที่สามนะครับ เป็นสายกลางนะ จากแผงคอยล์ร้อนเข้าคอมแอร์นะ หรือว่าสายใหญ่นะ เราจะใช้น้ำแฟบนะ เช็ครั่วดูนะครับ อ่า ตรงสายกลางกับสายใหญ่เข้าคอมแอร์ไม่มีรอยรั่วนะฮะ แต่ทีนี้เข็มจึงตกลงเรื่อยๆนะครับ เนี่ยเราอัดไปที่ สามร้อยนะฮะ ตอนนี้เข็มตกลงไปเหลือประมาณ สองร้อยเจ็ดสิบ สองร้อยแปดสิบ แล้วนะฮะ ตกลงเรื่อยๆนะ แสดงว่ามีจุดรั่วแน่นอนนะ เราก็หาจุดง่ายๆก่อนแหละ ด้านนอกนะ วิธีการเช็คเราก็เช็คไปตามคอมแอร์นะ เราจะไปดูที่คอมแอร์ว่าลูบไปตามจุดต่างๆของคอมแอร์นะ ตรงนี้นะ เดี๋ยวเราจะใช้แฟบลงไปเลยนะ ชโลมลงไปว่าจะมีรอยรั่วไหมเบื้องต้นนะฮะ ที่คอมแอร์นะครับ นะเราใช้แฟบ ชโลมลงไปยังไม่เจอนะ ทีนี้ปัญหามันก็ต้องหารอยรั่วเป็นจุดๆนะครับ ก็เราจะหาจากจุดที่ง่ายไปหายากนะครับ เราจะต้องใช้ ที่อัดเช็ครั่วนะฮะ ไปจุดต่างๆอ่าเบื้องต้นเราก็ลำดับหนึ่งเลยคอมแอร์กับ อ่าคอมแอร์อันดับสองแผงอันดับสามตู้นะแต่เราจะไปที่คอมแอร์ก่อนนะครับ ต้องใช้เครื่องมือ หัวอัดพิเศษ อัดนะครับ ทีนี้เราจะอัด ลมเข้าไปนะ แรงดันอัดไปที่สามร้อย นะ อัดไปที่สามร้อย แรงดันก็จะวิ่งขึ้นเรื่อยๆนะครับ สามร้อยตรงนี้นะแล้วก็เราก็จะใช้ น้ำแฟบนะ ลูบทั่วคอม นะแล้วก็ทิ้งไว้ดู ว่าเข็มตกไหมนะครับผม เช็คไปทีละจุดนะครับ พอครับสามร้อยครับ สังเกตนะฮะว่า เข็มเริ่มตกลงเรื่อยๆนะอ้าวอย่างนี้เราก็เจองานง่ายนะ งานง่ายแล้วนะครับ คือคอมแอร์น่าจะรั่วแล้วครับผม เดี๋ยวไปดูฮะรั่วตรงไหนนะครับ เราจะดูเบื้องต้นกันก่อนนะครับ ดูดิ ดูซิรั่วตรงไหน มีไหม อ้าวนี่ไงเจอแล้ว เดี๋ยวเราซูมเข้าไป เห็นไหมครับ โอ้ยตอนแรกเราเช็คแค่สายนะไม่ยอมไม่ยอมออกนะไม่เห็นนะอันนี้รั่วตัวคอมแอร์เลยฮะเห็นไหมครับเนี่ยแรงดันรั่วออกมาเลยนะฮะ นะ นี่ ชัดเจนเลยนะครับ ทีนี้เราเจอจุดรั่วแล้วนะครับเราก็จะแจ้งลูกค้านะ เปลี่ยนอะไรนะ ตัวนี้คอมแอร์เป็นยังเป็นคอมรุ่นใหม่อยู่นะเราก็แนะนำเปลี่ยน ยกลูกชัวร์กว่านะแต่ว่าสาเหตุจากที่ คอมแอร์รั่วเนี่ย เราต้องมาดูกันอีกทีหนึ่งนะครับว่าอย่างเช่นการระบายความร้อนของแอร์ดีไหมนะครับ โอเค วิธีถอดสายพานก็ใช้ประแจเบอร์สิบเจ็ดนะ ขันตรง โช้คไฮดรอลิกด้านในนะ แล้วก็ปลดสายสายพานออกนะครับ ต่อไปก็เป็นน็อต เบอร์สิบสาม สี่ตัวรอบคอมแอร์นะครับ ตัวนี้นะเป็นคอมตัวเก่านะครับ อันนี้เป็นคอมตัวใหม่นะอันนี้เป็นคอม ญี่ปุ่นนะเป็นคอมนำเข้าจากญี่ปุ่น นะครับ เราสั่งมาใส่ให้ใน Mazda CX ห้า สกายแอคทีฟ คันนี้นะครับ ทีนี้ใส่กลับลงไปก็ขันน็อต คืนสี่ตัวแค่นั้นเองนะฮะ หลังจากที่เราใส่คอมแอร์เสร็จนะ ก็จะเติมน้ำมันคอม วิธีการเติมน้ำมันคอมก็เติมที่ สามสิบซีซีนะครับผมอ่าอันนี้เราพร้อมแวคคั่มเติมยาแล้วนะฮะคือเราอัดทิ้งไว้ ประมาณสิบนาทีแล้วนะเข็มไม่ตกนะฮะ รอยรั่วไม่มีแล้วนะฮะต่อไปเราก็ จะไปบอกวิธีเติมน้ำยากันนะครับ สำหรับวิธีการเติมน้ำยานะฮะทางอู่ของเราก็ใช้วิธี คว่ำถังน้ำยาลงนะเปิดถังน้ำยาตรงนี้ก่อนนะครับ นะคว่ำถังน้ำยาลงนะครับอย่างนี้นะฮะ แล้วให้เรานะเปิด ที่เกจวัดน้ำยาตัวฝั่งสายไฮหรือสีแดงนะค่อยๆเปิดเข้าไปนะครับ ค่อยๆเปิดเข้าไป แรงดันน้ำยานะ ก็จะวิ่งเข้าไปในระบบนะ สังเกตนะวิ่งเราจะเปิดทิ้งไว้สักพักหนึ่งนะครับ ทิ้งไว้สักพักหนึ่งเข็มน้ำยาวิ่งมาที่ ประมาณ หนึ่งร้อยหรือร้อยยี่สิบนะ ก็พอนะให้หยุดก่อนนะ ให้ปิดเกจน้ำยานะครับ ปิดเกจวัดน้ำยานะ เสร็จทีนี้เราจะทำการสตาร์ทเครื่องยนต์นะครับ เราจะทำการสตาร์ทเครื่องยนต์แล้วก็เปิดแอร์นะครับ เอาเลยครับทีมงาน นะทีนี้เรา เสริมยาเข้าไปในระบบเรียบร้อยนะเราก็จะเปิดคอมแอร์นะครับ เห็นไหมเข็มวิ่งลงนะ สายไซวิ่งขึ้นนะครับ อ่าประมาณนี้นะ ก็ถามว่า เติมเข้าไป เหมือนจะอยู่ในระดับพอดีนะ คอมแอร์ที่เราเปลี่ยนเข้าไปใหม่นะก็อย่าเพิ่งไปเร่งเครื่องยนต์นะ ให้เรา run ทิ้งไว้สักพักหนึ่งนะ อัดตอนแรกนะครับ ฝั่งฝั่งแรงดันนะตอนนี้มันมันวัดไม่ได้แล้วนะครับ ฮะทีนี้ให้เรามาสังเกตพัดลมระบายความร้อนหม้อน้ำนะ ก็ทำงานปกตินะครับ ความร้อนระบายดีนะคันนี้นะ เกจวัดน้ำยาของเรานะอยู่ในเกณฑ์ที่เหมาะสมนะครับผม ท่อแอร์เย็นนะ ครับหลังจากที่เราเติมยาเต็มเสร็จเรียบร้อยนะฮะ ทีนี้เราจะเก็บสายน้ำยานะครับ วิธีเก็บสายน้ำยาและเติมเข้าไปใหม่ นะ เราอย่าเพิ่งถอด สายตรงนี้ออกนะที่ถังน้ำยานะครับ พันให้แน่นไว้ก่อนนะฮะ ให้เรา ให้เรา ปิด หมุน สายด้าน high side ออกให้สุดนะ หมุนออกให้สุดแล้วนะ ให้เปิด K K สาย low K สาย low เปิดไว้นะครับ เปิดไว้ นะ เสร็จแล้วให้เปิดที่สาย high นะครับ หมุนเปิดนะ เห็นไหมฮะ มันก็จะดูดกลับเข้าไปในระบบเหมือนเดิมนะครับ มันก็จะดูดเข้าไปทีละนิดละนิดนะครับ สังเกตนะครับ อย่างนี้นะฮะ จะดูดเข้าไปเรื่อยๆนะครับ เปิดอีกครับผมเห็นไหมครับ จะดูดเข้าไปเรื่อยๆนะครับ พอดูดแล้วจนหมดแล้วเรารู้สึกว่ามันหมดแล้วนะ ก็ปิดเก ปิดเกตฝั่ง ซ้ายฝั่งขวาปิดให้หมด นะครับ ปิดให้หมดแล้วก็ ปลดสายออกจาก รถยนต์นะ เนี่ย เป็นวิธี เก็บ เกจวัดน้ำยาแอร์นะครับผม ทีนี้เราจะไปลองความเย็นด้านในกันนะฮะ อ่า หลังจากเปลี่ยนคอมแอร์นะ เรามาดูด้านใน รถกันนะ อุณหภูมิความเย็นลดลงนะฮะ อ่าคันนี้เปลี่ยนคอมแอร์ใหม่นะ แอร์เย็นเฉียบเลยนะครับ เย็นแบบหนาวเลยอะนะ หนึ่งฮะ อากาศด้านนอกก็ไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่นะครับ อุณหภูมิ เลยลงได้ถึงขนาดนี้นะ วันไหนที่แดดจัดๆนะ ถ้าได้สักสิบหรือสิบเอ็ดเนี่ย ถือว่าแอร์เนี่ยถือว่าเย็นมากครับ นี่คันนี้เราเปลี่ยนคอมแอร์ใหม่นะครับ ดูฮะ โอ้โห ลงเรื่อยๆนะครับ อือหือ นี่หนาวมากเลยคันนี้นะ ออกมาเป็น ระเยือกเลยนะครับ อือหือ หนาวจริง ยังลงเรื่อยๆนะครับ เนี่ยความเย็น ฉ่ำมากนะครับ เราวางประหลอดไว้ตรงช่องแอร์นะ นี่ถือว่าความเย็นเย็นจัดเลยนะครับ แก้ปัญหาเรื่องแอร์ไม่เย็นนะฮะ ปรึกษาได้นะครับ ที่อู่แง้เจริญการช่างนะครับผม เบอร์ติดต่อสอบถามก็ ศูนย์ เก้า สาม สาม สอง สี่ ห้า หก หก หนึ่ง นะครับ ครับผม จบแล้วนะกับงานซ่อมแอร์ Mazda CX ห้า ปี สองพันสิบสาม คันนี้นะ โอ้ทำมาแอร์เย็นฉ่ำเลยนะครับผม อืม ท่านใดที่ชอบนะ ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์นะ กดติดตามนะ ทางช่อง YouTube อู่แง้เจริญการช่างนะครับ มีเคล็ดลับอะไรดีๆ เราก็จะนำมาบอกต่อนะครับ วันนี้กล่าวคำว่าสวัสดีครับผม จะจบงบไม่บานปลายที่อู่แง้เจริญการช่างครับ
Sorry ass D J.